จะมาลูกนี้ ลูกนิ่ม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  นิ่มเนียนเนียน เนียน
ผิวเรียบเนียนเหรอคะลูก
ค่ะ
สวยไหมล่ะ
โอ๊ย โอ๊ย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 
อะไรล่ะคะ
เขาอยู่พูดเจอ
เออ
เจ๊เขียนเขียน
เช็ดแขน อะไรนะ
โอ๊ย โอ๊ย
ย่านเสีย
ที่ด้วย
สวัสดีค่ะ นิตะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
อยากก้า
เปลี่ยนเนี่ยจะควางใส่ ไวไฟ กันนะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ คิดถึงนาริตะจังเลย สวัสดีค่ะพี่ดาว <laughs> ฮอดบ้านหรอปะจ้า สวัสดีค่ะ
โอ๊ยเจ็บเลยอ่ะ
อ้าวให้ป้าเป่าให้ไหมอ่ะ โอม หายหรือยังคะ
เห็นแล้วว่า
หายแล้วค่ะ
อ่า อ่า ฮะ
เช็ดจมูกอีกไหม
อะไรอ่ะ
นาริตาไม่ได้ไปไหนค่ะเพิ่นอยากเล่นทั้งรถไม่ยอมลงรถ สวัสดีค่ะ อีหนูสวัสดีค่ะ เจ๊ตาจะไปไหนคะอยู่บ้านค่ะ ไม่ได้ไปไหนเพิ่นอยากเล่นทั้งรถค่ะไม่ยอมลงรถ น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ รอกินเขาฝากป้าอ้วนซื้อกับเขาฮอดแล้วค่ะ เพิ่งถึงจอดนอนหลายรอบ <laughs> มาใหม่ด้าจ้ามาใหม่วันที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ ทำไมตู้ตะกิน น้องบ่ได้กินจ้า น้องถือเหรียญซื้อจ้าบ่ได้เปิดให้น้องกินจ้า ไม่ได้เปิดให้น้องกินนะคะตู้ตะไม่ได้กินค่ะ หนาวบ่ค่ะหน้าลีหนาวจ้าผู้สาวหนาว ไปไหนแต่เช้าค่ะวันนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อยู่บ้านค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้าด้วยจ้า นาริตะ ยิ้มสวยหน่อย <laughs> ทรงผมก็เป็นสันลูก หึ วันท่านไหนมีผมให้ เอ้า
หล่นแล้ว
หล่นแล้ว <laughs> มาติดกันแท้วะสันน่ารักสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีป้าเจ๋อน้องนาริตาคนสวย สวัสดีค่ะตลกสาวบอกเกียงผูดเพราะ อันตื่นตาเศร้าจ้ามาเนี่ยนาริตานั่น ลุงเพิ่นอันไปหนูลุงไปไหนนะ
ลงไปสี่ห้า
ลุงไปส่งสีค่ะ น่ารักมาก สวัสดีค่ะ คุณป้าแจ๋วคุณลุงเคนและพี่นาริตาคนสวยของ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ ลุงเคนไปส่งสีข้าวค่ะ เมื่อวานป้าแจ๋วถ่ายรูปคู่กับ ทำให้ป้าแจ๋วสวยขึ้นเยอะเลยวะซาดโอ้ขอบคุณค่ะอุ้ยสาวพรเพิ่นเพิ่นพูดหน่อยๆเพิ่นอันตะหักได้จ้ะเพิ่นเว้าม่วนม่วนสาวพรน่ะ เพิ่นเป็นคนพูดหน่อยๆเพิ่นเพิ่นเว้าม่วนม่วนเด้ พูดหน่อยๆขาวๆบานนี้ของบ่าวแม็กของของโตจริงเพิ่นก็บ่ได้อ้วนเด้เพิ่นเป็นผู้อันผู้ขาวๆดังโด่งๆผู้น้อยๆเด้อันบ่าวแม็กก็ได้ เพิ่นบ่ได้ขึ้นในอันกล่องเด้ เก่งจังเลยรู้จักความ วันนี้กรุงเทพหนาวค่ะ วันนี้อยู่บ้านเราก็หนาว คนน่ารักมาแล้ววสานสวัสดีป้าเจ้าเจ๊ตาคนสวย สวัสดีค่ะ เนตาเข้าไปเข้าบ้านลูกปะ เนตา เข้าบ้านปะ
ไม่ไม่
ทำไมเราไม่ล่ะคะลูก เข้าบ้านไหมคะ
แกะ
ไม่แกะค่ะ เห็นไหมจะฟันตับผุแล้วนะ ไม่ได้กินนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนพกร ลูกอมระวัง อันห้องบ่ได้กินจ้า ให้น้องถือเล่นซื่อๆไม่ได้แกะให้น้องกินนะคะ ในตาถือเล่นเฉยๆค่ะ บอกแม่ เอฟ ซี สิ ถือเล่นค่ะ
พี่ตาพี่ตา
พี่โตไปเข้าค่ายค่ะวันนี้นะ ขี้หมูกับว่าเศร้าเป็นแล้ว
พี่จ๋าพี่ จ๋า ทำเล่นน้องน้องหาย
ของเล่นน้องหายเหรอ ของเล่นน้องหายไปไหนล่ะลูก หืม
ตาตื่นมา
ของเล่นน้องหายไปไหนคะ
ห้ามอน
เปลือกตาน้องเป็นอะไรป้าแจ๋วแดงๆอันมดกัดจ้ากัดได้สองมือแล้วเดี๋ยวมันจะเศร้าเหรอจ้าหมู่บ้านจังตุค่ะ
คนมัน
อย่าว่าสาวพ่อนขาวถอป้าแจ๋วว่าเป็นสาวพ่อนจ้าขาวอันสาวพ่อนแล้วกันผิวขำๆเนาะจ้าอันป้าแจ๋วหมายถึงอันยังก่ออันบ่าวแม็กแม่จ้าอัน บ่าวแม็กสามีเพิ่นน่ะนะขาวขาวเด้ ผู้ขาวขาวบ่าวแม็กน่ะ แต่ว่าสาวพ่อนน่ะแล้ว แล้วกับผิวขำๆคือจังมีหน้ากล่องน่ะนะจ้าแต่ว่าบ่าวแม็ก เราเป็นผู้ขาวขาวแล้วอันบ่ได้อ้วนอย่างสั่นเด้บ่าวแม็กน่ะเป็นผู้อันน้อยๆ ตาหักตาแพงหนูหน่อยคนเยี่ยมพัฒนาการดีมากว่าซ่าน
ก็เธอสือ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนค่ะ
พ่อแม่ไปงานเหรอคะลูกแม่จ๋าไปไหนนะ
นี่
วันวันนั้นแม่จ๋าเป็นอะไรนะที่ที่หนูบอกให้แม่จ๋าสู้ๆนะ
แม่น้องไข่
แม่ร้องไห้เหรอ ทำไมแม่ร้องไห้ล่ะคะ แม่ร้องไห้ยังไงนะ แล้ว แล้วหนูบอกให้ให้แม่จ๋าทำยังไงนะ บอกแม่จ๋าชู่ๆเหรอ บอกแม่จ๋าชู่ๆเพิ่นว่า ป้าจ๋าป้าจ๋าแม่ร้องไห้อีกแล้ว มันสิแทงตาอย่าให้เราสั่นลูก ถ้าตุ๊ตาใส่ชุดสีฟ้าคือโดเรมอนเลย มาให้ปะใครมา เสียงใครอ่ะ <laughs> ข่อยคือหักเจ้าแทนนาริตาขอบคุณค่ะ
เขียนอะไรอ่ะแม่เขียนอะไรเนี่ยไปเขียนอะไรอ่ะ
หืม
ไปเขียนอะไร ไปไป
อัน ไอ้แพ้วบ่อยู่
อ่ะ
บุยูจ่าเป็นหยัง
บ่ว่าสิมาถามว่าเพิ่นสิเอาคนบ่
ว่าได้เอาจ้าช่วงนี้ จ้า
เออ ไม่ ไม่ เอา
ไม่เอาค่ะ นาริตาไม่ได้กินลูกอมค่ะน้องถือเล่นเฉยๆค่ะ น่ารักค่ะอยากจุบคนสวยได้ไปไหนคนสวยบ่ได้ไปใส่จ้าเพิ่นอยู่รถซื่อๆเล่นอยู่รถบ่อยากลงรถ แม่ร้องไห้เพราะคิดถึงหนูไงว่าซั่นมื้อนั้นนะอันพี่ดาวที่แม่เพิ่นอันที่อัน ที่ลุงน้องเพิ่นมอบอัน ที่ดอกไม้ให้อยู่ทั้งเวทีน่ะนะ อัน แม่เพิ่นเว้า อันเสียงแม่เพิ่นคืออันคือคนสิให้เพิ่นเพิ่นน่ะแล่นมาหาป้าป้าจ๋าป้าจ๋าว่าซั่น นู่นละว่ามันอีหยังอันก็เลยว่าอัน อะไรลูกว่าซั่นเพิ่นว่าป้าจ๋าแม่ร้องไห้อีกแล้วว่าซั่นนาริตาวาน่ะเพิ่นว่าแม่เพิ่นร้องไห้หูจักคักแล่นมาหาป้าได้ยังไง ป้าจ๋าป้าจ๋าแม่ร้องไห้อีกแล้วค่ะเพิ่นว่า แม่ร้องไห้ยังไงนะ
ไงไงไง
แงงแงงเลยเหรอ
ค่ะ
<laughs>
ดูดูดู
ยุยยุยก็ร้องเหรอ ยุยยุยก็ร้องแล้วพ่อจ๋าล่ะ
พ่อเกินน้อง
พ่อจ๋าก็ร้องว้ามันจะทางปากลูกมั้งพ่อว่า
อืม
พ่อจ๋าก็ร้องเหรอคะ
ค่ะ
บ่ได้ไปเที่ยวไสจ้าสวัสดีค่ะแจ๋วฮ้อนคอคุณนายอันปีนี้คือบ่ได้มาเนาะจากกีฬาสีแสงทองฟินแลนด์น่ะนะ สวัสดีค่ะพี่บาน <laughs> บ่ได้ไปไสจ้าน้องอยากเล่นทั้งรถเพิ่นบ่อยากลงรถบ่มีหมู่เล่นตื่นแต่เช้าโพด ลุงก็ไม่อยู่
แป๊ บ แป๊บ ดูแป๊บ
อ่ะลองพักเพลงก่อน <laughs> ร้องเพลงให้ป้าฟังหน่อยเร็ว เร็วๆค่ะ ลูกสาวแม่แพ้วเก่งมากน่ารักเล่าผู้ดีเนาะป้าแจ๋วบ่าวแม่กับแม่นจ้าเล่าผู้หน่อยๆนึงเด้บ่าวแม่นั่น ตีบหน่อยแต่ว่าป้าแจ๋วไปถ่ายรูปน้ำเพิ่นเด้อว่าได้ถ่ายรูปแต่ก็เมียเพิ่นลืม อันลืมข้าว ก็เกรงใจเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นกำลังถ่ายคลิปอยู่ก็เลยบ่ได้ขอถ่ายรูปน้ำอันน้ำบ่าวแม็ก วันงานป้าเจ้าผู้งามค่ะจ้าขอบคุณค่ะน่ารักขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คนเก่งของยายายป้าป้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊ตาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ
พี่สนได้ไหมอ่ะ
อ่าเช็ดเลยค่ะลูกเอามาเช็ดจมูกเลยค่ะจมูกนะ เอาผ้าเปียกเช็ดจมูกเลยค่ะ เอาออกมาค่ะมันจะบาดตาเบิ้งเบิ้งลูกเบิ้งเบิ้งป้าเอาให้ หนูอย่างงอนบ่ ไปนอนไหมไปกินหม่ำๆนอนอีกไหมอะเอาเช็ดหมูก
มามามา
เช็ดหมูกก่อนเช็ดหมูกก่อน
มา มามามา
มาลงมาลงมา
ไม่น้องอ่ะ
ลงรถค่ะ
ไม่น้อง
ลงรถค่ะลงไหมอะ
ไม่น้อง น่ะไม่ช่วยนะ
โอ้ปานนั่นหูจักความค่ะแทนแต่เป็นคนสั่งสังเกตมากๆแม่จ้าพี่ดาวเพิ่นนั่นว่า
ใจแดง
ป้าจ๋าป้าจ๋าแม่ร้องไห้อีกแล้วชู่ๆนะเมื่อเช้าคือกันโทรหาแม่ตื่นขึ้นแล้วว่านป้าจ๋าโทรหาแม่หน่อยว่าซั่นก็เลยโทรหาแม่เพิ่น แม่เพิ่นก็เลยว่าว่าสิอาบน้ำเพิ่นละว่าแม่จ๋าชู่ๆนะ ใช่ไหมคะ
ไม่ร้องไห้
ไม่ร้องไห้บอกแม่เพิ่นว่าไม่ร้องไห้นะ
ไม่น้องใครนะ
ไม่ร้องไห้นะแม่จ๋าสู้ๆนะ
ไม่เกี่ยวเกี่ยวหาหมอนะ
พาเกียวหาหมอนะ
ไม่เจ็บนะไม่เจ็บไม่เจ็บ
<laughs> ไม่เจ็บนะ
แต่ไม่ได้เก็บกิน ไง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 
อืม มีขี้หมูด้วยค่ะตอนนี้ขี้หมูกับมี่ ขี้ดังกับมี่เดี๋ยวสิล้างจมูกให้เดี๋ยวจะสวยก่อน ล้างหมูไหมคะ
จับจับ
อืมเดี๋ยวให้ป้าอ้วนมาจับให้นะจับหัวนาริตาไว้แล้วก็พ่นจมูก ฉีดจมูกล้างจมูกจุ๊ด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 เลยเอาไหมคะ <laughs> เดี๋ยวป้าล้างจมูกให้
ยายจับตัวอยู่ยายจับ
เออให้